สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายทุกท่านนะครับผมคนบ้านบ้านรายงานตัวนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาอัปเดตเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทกันสักหน่อยนะครับวันนี้ก็วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน หกเจ็ด แล้วนะครับคนที่อยู่ในกลุ่มเปราะบางนะครับตอนนี้นะครับเราสามารถเช็ควันโอนเงินได้แล้วนะครับผ่านแอปที่ชื่อว่ารัฐจ่ายนะครับก่อนอื่นนะครับเรามาทำความรู้จักกันก่อนนะครับว่ากลุ่มเปราะบางคือใคร ผมต้องขอแยกกลุ่มเปราะบางออกเป็นสองกลุ่มนะครับกลุ่มที่หนึ่งนะครับคือผู้พิการนะครับที่มีบัตรประจำตัวคนพิการนะครับกลุ่มนี้อยู่ในกลุ่มเปราะบางนะครับกลุ่มที่สองนะครับคือคนที่มีสิทธิ์ในตัวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ณเวลานี้นะครับทั้งสองกลุ่มนี้นะครับรวมกันทั้งสิ้น สิบสี่จุดห้า ล้านคนนะครับรัฐบาลจะเริ่มโอนเงินเริ่มต้นวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน หกเจ็ด นี้นะครับสำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้เช็คว่าเราจะได้รับเงินวันที่เท่าไหร่เราก็สามารถเช็คได้นะครับผ่านแอปที่ชื่อว่ารัฐจ่ายนะครับวิธีทำก็ง่ายๆนะครับให้เรานะครับดาวน์โหลดแอปที่ชื่อว่ารัฐจ่ายนะครับแล้วก็เปิดขึ้นมานะครับตามรูปภาพนี้เลยนะครับเสร็จแล้วนะครับให้เรากรอกหมายเลขประจำตัวประชาชนของเรา สิบสาม หลักนะครับหรือเราสามารถตรวจสอบให้กับคนอื่นปู่ย่าตายายของเราก็ได้นะครับแล้วกดตรงที่ค้นหานะครับหลังจากนั้นนะครับเราจะเห็นข้อมูลผลการตรวจสอบวันโอนเงินของเรานะครับระบบมันก็จะบอกวันโอนเงินเสร็จสรรพนะครับง่ายๆนะครับเมื่อเรารู้วันโอนแล้วนะครับให้เราทำการผูกพร้อมเพย์ไว้กับบัญชีธนาคารที่เรามีนะครับไม่ว่าจะเป็นธนาคารของรัฐหรือเอกชนนะครับเราสามารถผูกพร้อมเพย์ได้ทั้งหมดนะครับก็จะมีคำถามตามมาว่าใครบ้างที่ต้องผูกพร้อมเพย์สำหรับในการรับเงินนะครับผู้พิการนะครับมีบัตรประจำตัวคนพิการนะครับท่านจะได้รับเงินเข้าบัญชีโดยตรงนะครับบัญชีที่ท่านเคยให้ข้อมูลไว้กับนะครับกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับเขามีข้อมูลของท่านอยู่แล้วนะครับดังนั้นท่านจะได้รับเงินเข้าบัญชีโดยตรงนะครับคนที่มีสิทธิ์ในตัวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับท่านต้องทำการผูกพร้อมเพย์เอาไว้กับบัญชีธนาคารที่ท่านมีนะครับสามารถผูกได้ทุกธนาคารนะครับไม่ว่าจะเป็นธนาคารของรัฐหรือเอกชนนะครับท่านสามารถผูกได้หมดนะครับดังนั้นนะครับทั้งสองกลุ่มนี้นะครับท่านต้องเช็คให้ดีนะครับว่าบัญชีธนาคารของท่านยังอยู่ปกติหรือไม่นะครับถ้าปกติทุกอย่างนะครับให้ท่านรอรับเงินได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมคนบ้านๆก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อชมคลิปใหม่ๆและข่าวสารดีๆนะครับที่มีสาระจากผมคนบ้านๆ Channel ด้วยนะครับสวัสดีครับ